ตอนนี้สแกนเรียบร้อยแล้วก้าวสู่ตัวสถานี ระหว่างรอรถนะครับ ชมวิวทิวทัศน์ในเมืองนี่ตึกเรือบ้านช่องเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งโซนในเมืองนะครับฝั่งนี้ รถไฟฟ้ามาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบความนิ่งของรถไฟนะ เวลาวิ่งเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะตั้งโทรศัพท์ตรงขอบนี้เลย
สถานีต่อไป สถานีปลายทางลาดพร้าว ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงินได้ที่สถานีนี้ ขอบคุณค่ะ Next station, Lat Phrao Terminal Station. Interchange with M R T Blue Line. Thank you. ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้ ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention please. This train terminates at this station. All passengers please exit the train. Thank you. ลาดพร้าว ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าทั้งสถานี
ผมทดสอบความนิ่งของรถไฟฟ้านะครับ โดยตั้งที่กรอบหน้าต่างนะครับ มานิ่งมากเลยครับ ไม่ได้โคลงเคลงอะไรมากมายนะครับ ถือว่านิ่มใช้ได้อยู่ครับ ตอนนี้ก็จะออกแล้วครับ ออกจากสถานีลาดพร้าวนะ แล้วเราก็ไปต่อรถไฟฟ้าใต้ดินนะฮะ ซึ่งเราก็เข้ามาทางอาคารจอดรถนะครับ แล้วจรของรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีน้ำเงินนะฮะ แล้วก็เดินไปนะครับ นี่ตามเส้นสีเหลืองได้เลย ซึ่งจะไปสู่ลิฟต์ลงรถไฟฟ้าใต้ดินข้างล่างนะครับ ก่อนทางขึ้นลิฟต์ก็จะมีห้องน้ำนะ ใครจะเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้เลย ถ้าไม่เข้าก็ไปลิฟต์เลยครับนี่ นี่ครับ ลิฟต์ลงรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะฮะ กดลงเลย ตอนนี้ลงมารถไฟฟ้าใต้ดินนะฮะ คนเยอะอยู่ ช่วงเวลาเลิกงานนั่นเอง ถึงทางเข้าสถานีครับ เราก็ใช้บัตรนี่เหมือนเดิมนะครับ ป้าย นี่ไง จะมีช่องวีซ่าอยู่นะครับผม แล้วเราก็
แตะได้เลยค่ะผู้โดยสารขึ้นยินดียอดเงินเดินเลยนะคะ
แตะ
บัตรเครดิตแตะด้านบนสีน้ำเงินนะคะ
แล้วก็ นี่เหรอ
สีน้ำเงินค่ะ บัตรเครดิตนะคะ
ตรงไหนอ๋อตรงโน้น
เดินค่ะ
ไปละ โอ้ย <laughs> อายเลยฮะ ตอนนี้มาถึงชั้นกระบวนแล้วฮะ เราจะไปทางไหนนะ สุขุมวิทเราต้องไปทางนี้ครับ ไปทางเตาปูนนะฮะ ใช่ไหม เออ ใช่ ไปทางเตาปูนครับผม ซึ่งข้างหน้าก็จะมีจุดรอนะครับ สีเหลืองลูกศรชี้เข้านะครับ สีเขียวออกนะครับ ซึ่งเขาจะมีป้ายบอกนะครับ ว่ากี่นาทีรถมานะครับผม ถึงแล้วนะครับ สวนจตุจักรคนเยอะมาก รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ เยอะจริงๆ แน่นแออัดมันปลากระป๋องเลย เออ ต่อไปเราก็ออกจากกระบวนนะครับผม เอ้ย ไม่ใช่ออกสถานีนะครับ ป้ายด้วยครับ นี่ การขึ้นรถไฟฟ้าก็ต้องเข้าแถวนะครับผม คนไทยเราเข้าแถวกันเราไม่แย่งกันนะฮะ แน่ แต่ละคนก็เข้าแถวขึ้นนะครับ สุดยอดนี่แหละครับ วิถีแบบไทยครับ ต้องเข้าแถวนะครับ แย่งกันไม่ดีนะครับผม ถึงคนเยอะแค่ไหนเราก็ยังเข้าแถวกันนะครับผม เนี่ยครับ เขาเรียกว่าพฤติกรรมที่ดีของคนไทยนิสัยดีนะครับ ก็คือไม่ อ่า แย่ง แย่งคิวนะครับผม ตอนนี้จะออกแล้วครับ ใช้บัตรเหมือนกันนะครับ เราดูดิครับ ตรงไหนวีซ่าครับ วีซ่าตรงไหนนะ วีซ่าแตะข้างบนเลยนะครับผม ออกได้เลย จำ